อ่ะแนะนำรายการ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับรายการ SCF ออนไลน์ครับวันนี้จะมาเล่นเกมกับ Terraria
part ที่สองนะฮะ
part สอง part หนึ่งไอ้เฟิร์นปิดแบบมั่วๆไปเลย
เอาหน้า
ดูดิสร้างบ้าน โอ้โห บ้านนี่ใหญ่
โอ้โหบ้านกู
บ้านอลัง
บ้านกูโดนอีกแล้วเว้ย อะไรอะไรก็บ้านกูใช่ไหม ไอสัตว์ โอ้
เดี๋ยวสร้างบ้านให้ทั่วกำแพงเลยแหละ
โอ้
<laughs> มันเขารับปากอะ
โอ้อะไร
เนี่ยเขาได้ตังค์หมดเลย
โอ้โห อะไรอะไรแม่งก็บ้านกู บ้านกู บ้านกูไม่ได้ที่สวนสวนสาธารณะนะเว้ย
กลายเป็นคามาร่ารีสอร์ทละ
แป้งกินได้ไงวะ
นี่ โอนได้แล้ว
ในเดี๋ยวในกำแพงสร้างบ้านให้หมดเลยปะล่ะกำแพงอะ
เดี๋ยว
แล้วแต่
เป็นเบอร์เสิร์ชให้นะ เบอร์เสิร์ชให้ เฮ้ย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 เฟิร์สมาดูนี่ดิ
ฮะ
มาดูนี่ดิ
อะไรอะแป๊บหนึ่ง
มาดูนี่ดิอ้น
กูวางผิด
เฟิร์สมาดูดิ
ฮะ
เฮ้ยสังเกตอะไรดีๆดิ
ทำไม
เนี่ยข้างใต้เนี่ยข้างใต้กูเนี่ย
ทำไม
<laughs> เท่เลยเฟิร์ส
ทำไม
ดูด้านล่างดิ
ด้านล่างทำไม
เนี่ยใต้ตีนเนี่ยใต้ตีนเนี่ย
ดู
เย็ด เฮ้ย
เป็นไง
ลงไปคิว
Amazing Thailand
เฮ้ย เดี๋ยวทำทาง
จะลงไปคิว
ทำทางลงตรงนั้นดีกว่าทำทางลง
อุ้ยซอมบี้เกิดในบ้าน
อีกแล้วเหรอ
ซอมบี้ ซอมบี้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 
มาหาโอ้โห อ้นกูไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยวันนี้ แม่งมาบ้านกูตลอดเลย
อะไรบ่ายสามจะนอนแล้วเหรอ
มึง ไอสัตว์ มาถึงบ้านกูเนี้ย
นายยิงจากชั้นล่างโอ้ เฮ้ยไอ้เฟิร์สพาชมบ้านนี้
เออ มาชมบ้านนี้
โอ้ย
บ้านก็ไม่มีอะไรนะฮะก็ยังกระหลงกงเหมือนเดิม
<laughs> เรือหลงกงบ้าน โอเค
บ้านมันไม่มีอะไรในไผ่แล้วแหละแบบเนี้ย
ก็มาถ่ายดูนะครับว่าบ้านเป็นยังไงบ้าง
เออ อัพนาฬิกาโอ้ เปิดเลย
ซอมบี้ เอากำงั้นเดี๋ยวตัดฉากแป๊บนึง อ่ะ ต่อจากเมื่อกี้นะครับ
อ่า
ต่อจากเมื่อกี้เพราะคัดไป
โหคัดไว้เป็นชั่วโมงเลยเฟิร์สเลย
<laughs> ก็เอาง่ายถือว่ามานี่แล้วกัน
คัดเป็นชั่วโมง ดูดิมันทำบ้านได้ชั่วโมงนึงนี่โอ้ อลังการงานสร้าง
ว่า
เรามาดูอ้นแนะนำบ้านดิ
ว่านี่เรา เราเล่นเก่งกันมากเลยนะหรือว่าเราเล่น
ตอน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำบ่อปลาทองให้เสร็จ
โอ้โห
เอาลืมเทน้ำที่สอง
ถามว่าพวกเราเดิน
บอกปลาทองกำลัง
เฮ้ยปลามาเฉยเลย
เดินไปไปมามาทำไมนะฮะ
เออปลามา
แอกปลาดีกว่า
แดกปลาเลย
เอ้ยอย่ากินปลาทองนะเราต้องเราต้องเอาปลาให้มันเข้าเข้ามาที่บ้านเราแล้วจะทำยังไงล่ะ
แล้วเราจะตักปลาไปยังไงนะ
ก็รอก็ฆ่ามันไปเลย
เออใช่
เฮ้ย
เออฆ่ามันแล้วก็มาปล่อยใน
ถ้าเรา
ในเนี้ยมันกดทิ้งตรงเนี้ย
อ้นอ้น ถ้าเราถ้าเราคิดว่าแบบเราขี้เกียจเดินตักไปตักมาทำไมเราด้านล่างให้มันทะลุ น้ำใช้ตลอดชาติ
อ่า ไม่ไม่ถ้าทะลุน้ำน้ำมันต่ำ
ทางใต้น้ำเนี่ย
เออ
น้ำมันจะมีเท่าเดิมก็แล้วมันพอมันไหลไปมันก็ไอ้นี่ มันน้ำมันก็จะต่ำทั้งสอง สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเจริญ
รีบรีบก่อน
เกลียดนกสองตัวข้างบนอ่ะกูขอยิง
โอ้จะ
อ้อนครบยัง
นกก่อนนะ
ตรงยัง
จะครบแล้วเหลืออีกเส้นหนึ่ง เส้นสองเส้นสองเส้น
โอเคอ้อนเหลืออันเดียว
เหลือเส้นเดียว
โอเคดัมเบลจบแล้ว
ได้แล้วไม่ต้องตักแล้ว
ไม่ต้องแล้ว ดัมเบลเสร็จแล้ว โอเค ดัมเบล mission complete
ยังไม่เสร็จหรอกเหลือแค่เส้นหนึ่ง เขาพูดว่าให้มันเส้นก่อนไอ้นี่นะ เส้นก่อนถึงพื้นจริงอ่ะ
ก็ใช่ไง
หรือพูดอย่างก็คือถึงเส้นนี้
เฮ้ย อย่าเอาดีๆสัสไม่เอา
เอาพูดจริง เอาเฮ้ย
เอา
ประมาณห้า
น้ำน้ำร่วง
ไอออน
ประมาณห้าหกถังเฮ้ยมีปลาสองตัวแล้ว
เฮ้ย นี่กูฆ่านะ
ปลาทองเข้ามาในบ่อเราสองแล้วเหรอ
มาถึงปลาในนั้นน่ะ
แล้วปลาในนี้มันจะมีเหรอมันตรงเนี้ยปลาที่ไหนจะอยู่
อย่างปลาฉลามอะไรประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวมันก็มาเนี่ย
ถามหน่อย
ไม่ใช่ เองก็เองก็ตัดต่อ
หน่อยอ้น
เองก็
ไอ้มันบ่อน้ำมันตรงเนี้ยมันจะมันจะทำยังไงวะ
ขุดไปต่อไง ก็ขุด ขุดต่อไง
เดี๋ยวปลาฉลามก็มาอยู่เองนั่นแหละ
ทุย
บ่อออกจะกว้าง
ว่างเหรอนั่นน่ะ ลงไปยืนกันสามคนก็เบียดแค่ไหนอะ
อืม
เอออีกประมาณประมาณสามประมาณสองรอบ
อ้นพอพออ้นอ่ะขุดบ่อให้มันกว้างขึ้นใช่ไหม
เองเองดูโฆษณาป่ะ
ปลาแม่งเกิดเลย
เองดูโฆษณาป่ะ
ไม่ดู ไม่ดู
ที่ที่อะไรอะอะไรบ่อบ่อน้ำบนเขาเทพศักดิ์สิทธิ์
อะไรวะ
อะไรเนี่ยที่ว่าตักน้ำมา
อ๋อ อ๋อที่มัน มันเป็นอุทาหรณ์นะ
เออเออเออ
ตักน้ำให้เต็ม
นั่นแหละ ดูเราตักน้ำเลย
ตักน้ำ
โอ้โหกำกำ
ตักตักตักยันผอมอ่ะ ตักจากอ้วนๆอ่ะตักยันผอมอ่ะ
เออความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นู่น
โอเคอ้นครบแล้วถึงแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ดาวดาวดาวคุณหลอกดาวคุณหลอกดาวอยู่ไหนคุณหลอกดาว
โอ้โห
มามาข้อแถมสองถังของสำหรับเขา สองถังแถม ดำน้ำเล่นกันดีกว่า
ได้ ได้อีกถังหนึ่งอ่ะ
อ้นขุดต่อขุดต่อมา เฮ้ย
นี่เลยแหม
น้ำ
ปาไปสร้างบ้านกันต่อ
ด้านนอกดีกว่า
ก็ขุดต่อไง
เออใช่ใช่ใช่
ใช่
เออใช่เดี๋ยวเขาไอ้นี่ก่อนเขาทำทางน้ำก่อน
เนี่ยขุดตรงนี้ง่ายกว่าเฟิร์ส เพราะไงเราก็ต้องทำใหญ่อยู่แล้วใช่ไหม ใหญ่ปะล่ะ ใหญ่ก็ขุดตรงนี้
ดูสวนแล้วดีปลูกต้นไม้ซะ
ต้นไม้ไม่ขึ้นนะเนี่ย
แต่ก็ไม่โต แต่ก็ไม่โตสักต้น เฮ้ยหลวงไปไหน <laughs>
ทำอะไร
แล้วน้ำมาจากไหนเนี่ย
ลงไป เฟิร์สเฟิร์สมึงไม่คิดเลยตอนมึงขึ้น
โอเคอ้นแล้วก็ขุดเลย แล้วนึงต้องทำไอ้นี่ก่อน
จะทำ อ๋อใช่ต้องขุดไม้
ทำไม้ก่อน
เดี๋ยวทำไอ้นี่ก่อนทางทางขึ้นทางขึ้น จำ
เฮ้ยเดี๋ยวไปหย่อนให้เดี๋ยวไปหย่อนให้มีอยู่
โอเค
หย่อนไปให้
เฮ้ยอย่าเพิ่งลงไปก่อน
แกเลยเอ้ยตก
เดี๋ยวเขาทำเนี่ยเลยเองตีนะ ตุก ไปแล้วน้ำ
ทำไม
น้ำลด
ไม่แปลกอะ
ต้องรีบไปนี่
แล้วมีไม้กั้น
ถ้าเพิ่มถ้าถ้า
อ้อนแล้วมีไม้กั้นมันไม่ว่าเหรอปลาจะมาอยู่เหรอ
ถ้าเพิ่มคุณ ไม่มาหรอก แล้วเราจะขึ้นยังไงถ้าตกลงไปล่ะ
ก็หนึ่งเลยต้องต้องมีคนเสียสละฆ่าตัวตาย
ก็ฆ่าตัวตายนั่นแหละ
ก็ใช่ไง
เออเขามีความคิดที่อยากทดสอบความคิดหนึ่งอะ
อะไร
ว่าถ้าเอาประตูไว้ไว้น้ำเนี่ยมันจะกั้นได้เหมือนไมน์คราฟไหม
<laughs> เออลองดู มันก็ไม่เสียหายนะ
เผื่อเปิดปิด ไม่ใช่น้ำรั่วหมดเลยนะ
ไม่หรอก
เออเราต้องใช้น้ำถังหนึ่งในการทดสอบ
มา เดี๋ยวจะลองทดสอบดู
ใช้น้ำถังหนึ่งแค่มีอยู่พอดี น้ำถังหนึ่ง เอาปะล่ะ
ปะใช้น้ำน้ำถังหนึ่งในการทดสอบ
ไป อ้นมาดู เอาเลยอ้น
นี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครมีประตู
ฮะ
ขอประตูหน่อย
ได้ได้เดี๋ยวไปคราฟให้ อ่ะวางไว้ตรงไหน
วางไว้ตรงหลังไฟเนี่ยเออดีมากแล้วหลังจากนั้นก็เดี๋ยวแป๊บนึง
ปิดตรงนี้ก่อน
เดี๋ยว ปิดประตูก่อน นั้นก็ปิด
เฮ้ย เดี๋ยวลองเอาใหม่ดิอ้นเดี๋ยวเดี๋ยวดูดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย หายหมด
หมดเกลี้ยง สรุปก็คือล้มเหลวนั่นเอง
จะตาย เอิร์ธจะตายทำไม
สรุปก็คือมันเป็นไปไม่ได้
เอาใหม่ดิอ้น
เฮ้ยเขามีความคิดดีๆแล้ว
อะไร
เดี๋ยวขอแป๊บนะ
จะปักท้อท้อจนหาย
ดัมเบลดัมเบลขุดขุดขุดทางเชื่อมตรงเนี้ยให้ไปใกล้ๆบ่อน้ำเลยใกล้ๆนะ
เฮ้ย ขอไอ้นี่หน่อย
ใกล้ๆถึงใกล้ๆเลย เขามีความคิดดีๆ
อ่าแล้วตอนแรกที่กูเสนอความคิดมันก็เหมือนกันอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันต่อกัน
บอกว่ามัน
ไม่ได้ให้มันต่อกันแต่มีความคิดดีเกี่ยวกับอันนี้
ขุดไอรอนแป๊บ
ตอนมันน่ะ เฮ้ยไอ้แว่นที่เราใส่กันอยู่มันเหมือนอะไรป่ะ
ไม่รู้อะ
แว่นดำน้ำเลย
<laughs> ก็เป็นไปได้อะ
แว่นว่ายน้ำเลย ไอ้อ้นมันเดินตอนกลางคืนอยู่ไหมอ้นแม่งไม่มีผมเลย แม่งดำปิด ดำปิดสี
ขุดให้ทั่วเลยกลายเป็นทางเดินลับใต้ดิน
เฮ้อ
ว่ามันจะกลายเป็นอะไรกลายเป็นองค์กรค้ายา องค์กรค้ายารับใต้ดิน
พูดพูดท็อต
รู้ว่ายาอะไร
อย่าละนายเกอ
เออ
อะไรม่วงๆ
เออ
อย่าละนายเกอ
เปิดไฟม่วงมันช่างเหมาะสม กับบรรยากาศจริงๆเลยนะ
อ่ะแล้วเบลขุดไป
เออลืมบอกเฟิร์สถ่ายคลิปอยู่นี่หว่า ลืมลืมลืมยังไม่ได้ไปแนะนำบ้านเลยเฟิร์สเลย
เฟิร์สอะไปเลยไปเลย
ปา
ก็ได้งั้นลัมเบล
ปาบาแนะนำบ้าน
ลัมเบลเมื่อกี้ให้ท็อตไปใช่ไหม
แล้วเบลขุดไปเถอะ
โอเคอ้น
แล้วเบลขุดไปเดี๋ยวเราไปแนะนำบ้าน
มามา
อ่ะเดี๋ยววันดีแนะนำรายการหน่อยสวัสดีครับพบกับรายการ SCF เกมออนไลน์วันนี้จะมา
แล้วจะบอกแล้วจะบอกซ้ำทำไม
เอาแล้วมิวไปเสกของแล้วเหรอ
แป๊บแป๊บแป๊บ
มา
เอกไม่ได้เสกกดเผลอกดปิด
เกียร์นะเสกของ เหรองั้นรีบเข้านะไม่งั้นจะหาว่าเสกของเลย
เออ
อ่ะ
มาอ้นเริ่มจากเริ่มจาก
โอ๊ยอะไรเนี่ย เอาเริ่มจากกำแพงก่อนมา
อ่ะ มา
เริ่มจากด้านนอกเอ้ยโตแล้วเฟิร์ส
อ่ะอ่ะ
เฟิร์สกับต้นไม้หมดแล้ว
ฮะ
ต้นไม้โตแล้ว
โอ้
อ่ะเริ่มจากกำแพงก่อนนี่เป็นกำแพงห้าสิบเมตร
เออ
ห้าสิบเมตรที่ว่าเออจะมีไททันมาบุกหกสิบเมตรนะ
ใช่เหรอถึงเหรอ ถึงเหรอ
อ่าสำหรับการเดินทางนี่สามารถสามารถเอ้ยแล้วมันสามารถช่วยกัน อะไรอะ เด The Demon Eye หรือดวงตาแห่งเชงกิล่าสำหรับ
ดวงตา
เวลามันจะเข้ามานะ แต่ข้อเสียของมันก็มีอยู่ตรงที่ว่าเออพอมันเข้ามามันจะออกมาไม่ออกออกไปไม่ได้อะ ส่วนตัวนี้คือที่ลอบสังหารสำหรับการยิงธนู
<laughs>
ที่ชุอะ หลวง
เอ้ยมึงอ้นอ้นกับเฟิร์สเป็นคนในนี้เหรอ คนอะไร
เป็นที่ลอบสังหารจากด้านบนและยิงเห็นไหมลงข้างล่างเนี่ย
คนเป็นเสิร์ เป็นคนเสิร์ชไม่ใช่เหรอ
จะช่วย support เป็นที่หนีภัยแล้วก็ยิงจากบนลงล่างที่ดี ส่วนด้านล่างนี้ก็
หนีภัยตู
ตอนไฟไหม้อะ
ไปเฟิร์สไปเข้าบ้านเข้าบ้านทางนี้
หนีภัย หาเข้าบ้านเลยเหรอ
โต
อ่านะ นี่ก็คือบ้านของผมทั้งหมดนะ
โต จ๋า
เอาไม่ใช่ไม่ใช่บ้านของพวกเราช่วยกันสร้างเนาะ
เออ เออ
ด้านด้านบนเฟิร์สแต่ดำไปสร้างนะอะไรประมาณนั้นนะ ดูไอส่วนคนนี้เป็นคนที่ไม่รู้เกี่ยวอะไรด้วยชื่อบิดบิช ชื่อบิช บิช อะไรประมาณนั้นนะนะ แล้วก็เออคนนี้ชื่อว่าเออดัมเบล
เราเรียกว่าอาเบะ
เอเฟิร์สดูเนี่ยได้แบ็คเลนมา
<laughs>
แบ็คเลนมา
อ่ะต่อ
ของเฟิร์
มา
ต่อ
สได้เลนธรรมดา
มาส่วนคนนี้ชื่อว่าแฟรงกี้นะแฟรงกี้
แต่แม่งทุบประตูทิ้ง
ส่วนด้านล่างส่วนด้านล่างเป็นแถวนะครับสำหรับให้พวกไอคนที่อยากมาอยู่อยู่นะครับ
แล้วใครวะ
ซึ่งเราจะเล่นจะเล่นก็ได้แต่ไม่มีใครอยู่โอ้ช่างเถอะด้านข้างนี้ก็คือบ่อปลาทองที่เรา ที่เราไอ้นั่น
เอ้ยเราแป๊บ เราตะกล้องแป๊บ
เพิ่งทำเพิ่งทำสดๆร้อนๆนะ
เออใช่ใช่ลืมเฟิร์ส ด้านข้างคือบ่อปลาทองที่เรากำลังทำอยู่นะบ่อปลาเงินปลาทอง
<laughs> แต่ยังทำไม่เสร็จ
ส่วนตัวนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของบ้านเรานะครับสำหรับเป็นที่ขุด
เป็นดันเจียน
เป็นที่ขุด
ดัน
เป็นที่ขุดเหมืองเหมืองแร่นะ แต่มันก็ไม่มีแร่หรอกดันก็ตันนะโอ้
อ้น ลงเบียร์ลงเบียร์
โอเคแค่นี้จะหมดยัง
ยางยางด้านขวาด้วย
เออด้านขวา
นี่ก็คือกระปุกออมสินที่ผมซื้อมาด้วยเงินหนึ่งบุ
หนึ่งทองแพงชิบหาย เออเนอะ
ส่วนตัวนี้ก็คือทางเดินลับที่เรากำลัง
เก็บตังค์ก่อน
นะ
อ่ะ
อ่ะแล้วเฟิร์สไปไหนแล้วเนี่ย
เก็บตังค์
แนะนำสกายเลยไปปะ
ไป
ตัวนี้คือไอ้นี่ทางเดินที่เราสร้างขึ้นจากด้านล่างนะครับ ส่วนนี้ก็คือประตูประตูเมืองด้านขวาของ Attack on Titan นั่นเอง และนี่คือบ่อน้ำที่เราใช้สำหรับการขุดแร่ เอ้ยไม่ใช่ การทำบ่อปลาเงินปลาทอง
<laughs> ปลาเงินปลาทอง
ปลาไดมอนด์
ไหนมอน
เอื้อจมน้ำตายเว้ย
ทำ
ก็ไม่มีอะไรมากอะนะ
ค่ะ
แต่ว่าบ้านเราไม่มีวันเสร็จ ก็คือต่อไปเรื่อยๆ
<laughs> ก็โอเคนะครับ ขอจบรายการรายงานบ้านเท่าเพียงเท่านี้นะครับ
ไป ไปไปพาร์ทสามเลยเฟิร์ส